อ่ะ ตอนนี้คือถ่ายหน้ากันเองแล้ว
ใช่
มีถุงด้วย
เออ มาทำอะไรคะ
หาไข่มดแดงไหม
ฮะ
หาไข่มดแดงไหม
หาข้าวแดง
<laughs>
ได้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คู่หูดูโอนะคะ ไม่ใช่พี่ชิดกับมาดามแล้วนะคะเป็นมาดามฮันนี่กับนุกกี้นะคะ
จ้า จ้า
ตอนนี้มีคู่ขาแล้วค่ะวันนี้
จ้า เออคู่ขา
พาแจ๋วหนีเที่ยว
พาเดี๋ยวนี้เที่ยวนะ
ปริศนาด้วย
ใช่เพราะว่าเราได้ของสิ่งนี้มานะถูกใจมากๆกำลังต้องการพอดี
วิ เราต้องไปเปิดแล้วค่ะว่าแจ๋วเอาอะไรมันมีอะไรดีในถุงนี้
เพราะ ใช่นะคะแล้วก็ เพราะว่ากลัวเขาเอาคืนเราก็รีบรีบอ่าแปรรูปก่อน
อืม
นะ
ปะเราไปดูนะคะ
มาเราไปดู
พากันหนีเที่ยวมาไกลมากนะคะมาบ้านห้วยน้ำเที่ยง
อืม อืม อืม
บ้านห้วยน้ำเที่ยงอยู่ห่างจากละนาลุงลุงพลป้าแตนประมาณสองกิโลเมตร
อืม
เอาผ้าเอาผ้าสิ้นนะคะ มาให้เพื่อน เย็บ
เย็บ
นะคะเปลี่ยนร้านเย็บอ่า
เย็บหัวขึ้น
นี่เนาะแม่นี่ประมาณนี้
ใช่
ต้องให้เพื่อนตัดออกอีกไหมอันนี้
ไม่เขาก็พับไอ้นี่ไงครับเป็นผ้าถุงแล้วเย็บแบบว่าให้สวมเข้าไปแล้วติดตะขอเลยไงเขาใช่
ใช่โอเคตอนเย็น โอ้โห
อืม
ไม่อยากจะเชื่อ
นั่นแหละเพราะโนของฮันนี่ก็เต็มนึ่งนะนะ
ไวมาก ใช่ใช่จริงค่ะคือหนูเพิ่งต้องขอบคุณคุณยายนี่ด้วยนะคะ ที่พานุกมาเจอ
จ้ะ
ร้านค้านะคะของชาวบ้านเนาะที่อยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงซึ่งหนูก็แบบตามหามาหลายๆร้านบางทีเราเราไม่อยากเข้าไปที่อำเภอบ้านม่วงหรือว่าอำเภอวานรนิวาสก็คือมันไกลกว่าจะไปกลับนะคะ
จ้ะ
แต่ว่า ถึงแม้นี่เป็นการมา อุดหนุนชาวบ้านนะคะเหมือนกับเรามีผ้า
ใช้ให้มีรายได้
มีผ้าสิ้นมีเสื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ให้ชาวบ้านเพื่อมีรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็เป็นพี่น้องอ่า ที่อยู่ใกล้ๆนะคะนาลุงพลป้าแตนนะคะไม่ว่าจะมีงานรำหรือว่ามีอะไรก็ตามเช่นร้านตัดเย็บนะคะ ก็คืออย่าลืมสนับสนุนแบบคน ชาวบ้านนะคะ แบบนี้นะ
นะคะวันนี้ก็เลยได้มาเลยนะคะเนี่ยโอ้ยสงสัยจะเป็นทั้งเสื้อทั้ง
ว้า ว
ผ้าถุงเลยนะ แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เออนี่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 
ของคุณยานี่นี่คือจะตัดเป็นทั้งเสื้อและผ้าสิ้นใช่ไหม
สงสัยนะมันเป็นผ้าอย่างนี้มันน่าจะได้ทั้งเสื้ออ๋อมันเป็นชุดนี่ไง
ว้าวเป็นสีเขียว
อันนี้สงสัยจะเป็นเสื้อ
โอ้เป็นเสื้อ สีเขียวแมงทับ
เออโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ขอบคุณคนให้เลยเนี่ย กำลังอยากได้พอดีเลย
เออเพื่อนๆนี่คือสั่งสำเร็จมา แต่เรานี่คือเลือกมาตัดให้เข้ากับขนาดของตัวเอง
เออ ไม่ได้เจตนาได้มาโดยบังเอิญ
ไม่ได้เจตนา ได้มาโดยบังเอิญด้วย
ใช่ได้มาโดยไม่เจตนา
แต่ว่าคุณยายฮันนี่ก็มีชุดเขียวอยู่แล้วเนาะชุดหนึ่งใช่ไหม
ก็ชุดสีเขียวเขียวดำนั้นแต่ว่ามันก็
แต่เป็นเขียวดำ
เออมันเขียวดำก็คือมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะเนาะ
เป็นไงบ้างคะ เอฟ ซีแจ๋วมาดามฮันคือ
นี่ โอ้
ผ้าสิ้นสีนี้สวยไหมคะนี่เพื่อนก็จะตัดนะคะเอาไว้
นี่ แล้วก็จะตัดเลยนะคะเป็นนางรำเนาะ
ไปรำเนาะในวันข้างหน้าอืม
โอ้โหนี่นี่ไม่ใช่แค่นี้นะ ไม่ใช่แค่นี้เด้อ
หืม
มีอีก นี่
ฮะ มีอีกสี
นี่ มีอีกสีแบบว่าหือเหมือนรู้ใจเลยนะคนให้นะนะเหมือนว่าเราต้องการแบบ
อ๋อ
เออ
มีคนให้มา
เออคนให้มา
มีคนให้มา
ใจสั่งมาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย นี่เลยนี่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 
อุ้ยมีสีเหลืองด้วย
สวยไหมสวยไหมสวยไหม สีเหลืองเราใส่อยู่แล้ว นี่นี่อันนี้เป็นเสื้อเนี่ย เนี่ย
โอ้
นี่เป็นเสื้อ เราก็จะได้เปลี่ยนได้ใช่ไหม
อืม
อืมนี่ และอันนี้สงสัยจะเป็นผ้าถุงนี่ เนาะ
โชว์ผ้าถุงมีลายด้วยทุกคน
โอ้โหผ้าถุงเนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ยใส่เป็นชุดเลย ทีนี้ก็ชุดเขียวก็เขียวชุดเหลืองก็เหลือง
อืม เอาเป็นว่าสรุปคือไม่ได้หนีเที่ยวนะคะ แต่ว่าคือเรามา
นี่
อ่า เอาผ้า
เอาผ้ามาตัดนะคะเพราะว่าเพราะว่าอ่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงการการใส่เนาะ
เอาผ้ามาตัด
ก็อยากใส่สวยๆอยากให้มันเป็นเข้าชุดให้มันดูดีให้มัน
ดูหลากหลาย
ให้มันหลากหลายเนี่ยค่ะเนาะ
อืม
พูดถึงว่าถ้าเราเป็นไปได้เราใส่ สีเหลืองก็เหลืองทั้งชุดสีเขียวก็เขียวทั้งชุดอย่างเงี้ยกลมก็กลมทั้งชุดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
สวยนะ
สวยค่ะ
เออม่วงก็ม่วงทั้งชุดอย่างเงี้ย
แอดคิดว่าน่าจะไม่เกินสองเดือนทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทางเนาะนางรำ
โอเค อุ้ยสรุปแล้วเรานี่ล้ำหน้าเพื่อนหรือเปล่า
ฮะ
มาดามล้ำหน้าไหม
หน้า อืม
เปล่านะไม่มานาลุงพลนะมาทีหลัง
อืม
ล้ำหน้ามาก่อนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะไม่มีไม่มีไม่มีเลยนะคะแต่ได้มาแล้วค่ะสองชิ้น นะคะแล้วก็ เอฟ ซี มื้อเช้านี่บอกว่า ฮันนี่จะใส่ชุด สีอะไรอีกอยากได้สีเขียว
อ๋อ
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้
จัดให้อีกหนึ่งชุด
เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณเนาะ
จ้า
แทนทุกช่องเลยขอบคุณแทนนางรำนะคะ
ใช่
ทั้งอยู่ที่ นาลุงพลป้าแตนทั้งนางรำกกอกเนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีบางทีอาจจะ
ค่ะ ใช่
ส่งผ้ามาหรือว่าส่งชุดเสื้อผ้าให้นางรำนะคะ
อืม
ตามช่องนั้นๆที่ท่านท่านรักนะคะ ก็ขอบคุณแทนด้วยเนาะ
อืม ใช่
คือต่อไปคาดว่าไม่เกิน
ก็แบบว่า
สองสาม เดือนนี่คือทุกอย่างคงจะลงตัวมากขึ้น
ก็คงจะใส่แบบ ให้ชมได้สวยๆคนคนให้คงจะเห็นเราสวยนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เออ
คนที่ให้ก็คงจะยิ้มแล้วก็
แบบยิ้มแบบเห็นเราใส่แล้วเขาก็คงจะแบบว่าแอบยิ้มอยู่ในใจว่าเราใส่แล้วสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
มีความสุข อืม
นี่แหละ
วันนี้ก็คือถือว่าเป็น
เนี่ย ไม่ได้หนีเที่ยวนะคะไม่ได้หนีเที่ยวนะคะนี่ค่ะมาตัดชุด
ไม่ได้หนีเที่ยว ไม่ได้ไปไกลมาใกล้ๆ
นี่ชุดนี้ก็เหมือนกับของน้องมนเลย
อุ้ย ใช่ใช่
ใช่ไหมเหมือนน้องมนกับแอนเลยนะ
ใช่ค่ะ สีเขียวแมงทับ
นี่แหละเออใช่สีเขียวแมงทับเนี่ย สวยเลยนี่ค่ะ
โอเคเลย เอฟ ซีก็ฝากก้ดไลค์
จ้าโอ
ฝากชมคลิปให้กับ มาดามฮันนี่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องอดิศรแฟมิลี่ด้วยค่ะเนี่ยเราก็เรียบร้อยค่ะ
อืมนะคะ
มาบอกเพื่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันนิดหน่อยแล้วค่อยมารับตามวันเวลาที่เพื่อนกำหนด
จ้า จ้า
ก็เรียนเชิญนะคะ
จ้า
พี่น้องยูทูบเบอร์ของเราเนาะ ก็คือร้านนี้
ใช่ถ้าร้านนี้อยากจะ
เป็นร้านของชาวบ้านบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
ใช่ก็มาช่วยอ่าอุดหนุน
สามารถถามคุณยายฮันนี่ได้นะคะ ว่ามาบ้านอยู่หลังไหนตรงไหนนะคะ
ใช่ ใช่นะคะ
สุดท้ายก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ ที พี Skin ด้วยนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำตลอดจนช่วงปู่ปาริจิตนะคะ ที่ไลน์ แอท ที พี Skin Official ค่ะ
มีเข้ารูปพอดี
อันนี้คือทำอะไรกันคะ
อืม
นี่นะคะ ช่าง
โอ้ยมัน
ที่ตัดสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าโห
ก็คือวัดตัวนะคะ วัดไซส์ วัดเสื้อ วัดขนาดอก
เดี๋ยว
เอว
มาดามเอาด้วยนะ
ให้กับ คุณยายฮันนี่
อืม
ค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับนี่หน้าลุงพลนะคะอ่ะเราก็จะมาวัดนะวันนี้โชคดีนะ ที่เจอช่างอยู่พอดี อืม พอได้มาเราก็รีบ แปรรูปเลยนะ เพราะว่าคนให้เขาจะได้เห็นว่าเราใส่แล้วสวยหรือเปล่า
อืม
สมใจที่เขาอยากให้เราหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ส่วนเมื่อครู่นี้นุกก็ได้ถามรายละเอียดกับ
เออ
คนตัดแล้วนะคะว่า
อืม
สมมติว่าเราอยากจะตัดเสื้ออย่างเงี้ยเรามีผ้าชุดมาให้
อืม อืม
นะคะ ราคาเท่าไหร่ ผ้าถุงเท่าไหร่ ก็คือราคาย่อมเยามากทุกคน
โอ้โหแบบว่าถูกสุดๆเลยเนาะ
ใช่ แถมคือได้ตามไซส์หรือขนาดตัวของเราด้วย
ใช่
อือฮึ
มันก็จะได้พอดี
ค่ะ
มันก็จะได้พอดี
นี่นะคะ
แล้วผ้าผ้าถุงนี่ก็แบบอัดกาวก็ได้อัดกาวก็ถูกมาก
ใช่ ใช่ อุ้ยวัดอกด้วย อุ้ย
อืม
และนุกเองก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะผ้าซิ่นอีกหนึ่งตัวที่จะใส่รำในเย็นนี้
เดี๋ยว
อันนี้คือที่มันล่ามนะคะ ที่นุกบอกว่านุกนุกใส่ทุกวันแล้วมันล่ามก็คือมันยาว
มันล่าม มันล่ามคืออะไรคือมันลึก
มันลึกนะคะภาษานุกคือมันล่าม
เออมันล่าม
แต่ว่าภาษาเอ่อ
ภาษาอีสาน
ภาษา ไทยกลางนี่คือมันลึกหรือเปล่าทุกคน
ใช่ใช่มันลึก ถ้าภาษากลางคือมันลึก ถ้าภาษาย้อแล้วมันล่าม
ตัวนี้ทำได้เร็วทันใจมากๆนะคะ สามารถนำเอาไปสวมใส่ รำใน ช่วงเย็นของวันนี้ได้เลย ส่วนอีกหนึ่งตัวก็คือ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดค่อยมารับนะคะ เอฟ ซี ประมาณนี้ค่ะ วันนี้คือนุกกี้กับ คุณยายฮันนี่นะคะนำชุดผ้าถุงผ้าซิ่นเนาะมาตัดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปฝากชมคลิปให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ